อยากได้เงินก็ต้องทำตัวให้คู่ควรกับเงิน คุณเคยได้ยินไหมคะว่า เงินเป็นสิ่งที่มีพลังงาน และเป็นพลังงานที่สูง การที่เราจะสามารถดึงดูดเงินได้ เราก็จะต้องเป็นคนที่มีพลังงานสูง คู่ควรกับการได้รับเงิน ถ้าวันนี้คุณยังทำตัวอ่อนเปลี้ยเพลียแรง ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไร มีแต่ความคิดลบๆ มีแต่เรื่องเศร้าหมอง จิตใจมีแต่ความทุกข์ จิตตกตลอดเวลา มันคือเหตุผลหนึ่งค่ะ ที่ทำให้วันนี้คุณยังจนอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่จะทำให้คุณคู่ควรกับความร่ำรวย นั่นก็คือการอัพพลังงานของตัวเองให้มีมากขึ้น และพลังงานนี้ก็จะต้องเป็นพลังงานในด้านบวก พลังงานที่ทำให้เรามีความสุขกระตือรือร้น พลังงานที่ทำให้ดึงดูดในสิ่งที่ดี ลองสังเกตดูนะคะว่า ถ้าใครบางคนที่เป็นคนมีพลังงานในด้านบวกค่ะ ร่าเริงแจ่มใสกระตือรือร้นคิดบวก เขาก็จะมักได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต ตรงกันข้ามกับคนคิดลบจิตตกหมกมุ่นคิดมาก มักจะไม่มีใครอยากที่จะเข้าใกล้เขา เพราะฉะนั้นโอกาสดีๆ ก็จะไม่ค่อยได้รับ เหมือนกันกับเงินค่ะ เงินคือสิ่งที่มีพลังงานบวกที่สูง เพราะฉะนั้นเงินจะไหลไปหาคนที่มีพลังงานสูง ดังนั้นค่ะ วันนี้เราไม่ได้จำเป็นจะต้องรอให้ตัวเองรวยก่อน แล้วถึงจะอารมณ์ดี ต้องรวยก่อน ฉันถึงจะคิดบวก ต้องรวยก่อน ฉันถึงจะมีความสุข แต่คุณจะต้องสร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาก่อน เพื่อให้คุณกลายเป็นคนที่คู่ควรกับความร่ำรวย และอีกวิธีหนึ่งค่ะ ที่จะช่วยทำให้เรากลายเป็นคนที่คู่ควร นั่นก็คือการที่เราจะต้องทำเหมือนว่าเราร่ำรวยแล้ว อย่างเช่น ยกตัวอย่าง ถ้าคุณจะขึ้นเครื่องบิน คุณเคยนั่งแต่ชั้น Economy หรือว่าชั้นประหยัดที่ถูกที่สุด Low cost ที่สุด เราลองเปลี่ยนไปนั่งในชั้นที่เป็น Business ขึ้นมาบ้าง การทำแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกดี เวลาที่เราไปอยู่ในชั้น Business เราจะรู้สึกถึงความแตกต่าง เราจะได้รับรู้ว่า เฮ้ย คนที่เขาเหนือระดับ คนที่เขามีเงิน เขารู้สึกแบบนี้หรอ เขาฟินแบบนี้หรอ เขามีความสุขแบบนี้หรอ เวลาที่เรารับรู้ถึงพลังงานความรู้สึกเหล่านี้ค่ะ มันจะทำให้เราสามารถไปดึงดูดในสิ่งที่เหมือนกันมาได้ และเวลาที่ คุณไม่ได้อยู่ในชั้น business แล้ว ถ้าครั้งต่อไปค่ะ คุณไปนั่งในชั้นประหยัดเหมือนเดิมค่ะ มันจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดบางอย่าง และมันก็จะทำให้คุณเกิดความรู้สึกว่าคุณจะต้องพยายามทำอะไรบางอย่างให้มันมากขึ้น เพื่อที่จะกลับไปนั่งในชั้น business ค่ะ หรือว่าขอยกอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่เวลาไปเที่ยวที่ไหนค่ะ เลือกหาแต่โรงแรมถูกๆ โรงแรมประหยัด โรงแรมที่ไม่ต้องสะดวกสบายก็ได้ ฉันโฟกัสที่ราคาอย่างเดียว จะเป็นยังไงไม่รู้ ห้องจะผีสิงหรือเปล่า ไม่สน สนแต่ราคาค่ะ ก็ลองเปลี่ยนนะคะ เป็นลองไปพักในโรงแรมที่แพงมากขึ้น หรูหรามากขึ้น สะดวกสบายมากขึ้น วิวดีมากขึ้น บริการดีมากขึ้นค่ะ เวลาที่คุณค่ะ เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในบรรยากาศแบบนั้น เข้าไปรับรู้ถึงความรู้สึก ถึงประสบการณ์ของคนมีเงิน ว่าเขารู้สึกยังไง เขาเป็นแบบไหน มันดียังไงกับชีวิต สิ่งเหล่านี้นี่เองค่ะ ที่มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องลงมือทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้ตัวเองคู่ควร และกลายไปเป็นคนที่สามารถ อ้าง ความคู่ควรกับความร่ำรวยได้ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณอยากเป็นคนที่ร่ำรวยค่ะ ลองเปลี่ยนวิธีการคิดใหม่ จากที่เราเคยคิดว่าเราต้องมีเงินก่อน เราถึงจะสามารถไปอยู่ในที่ดีๆ กินอาหารดีๆ พักที่ดีๆ ใช้ของราคาแพง ให้เราเปลี่ยนเป็นการที่เราทำให้ตัวเองรู้สึกคู่ควรกับความร่ำรวยก่อน ไม่ว่าจะการปรับพลังงาน ให้มันเหมาะ ให้มันเข้า ให้มันดึงดูดเงินที่มีพลังงานสูง หรือการที่เราทำให้ตัวเองค่ะ รับรู้ถึงความรู้สึกของคนที่ร่ำรวย ทำให้ตัวเองกลายเป็นคนที่คู่ควรก่อน แล้วคุณจึงจะสามารถดึงดูดเงินและความร่ำรวยมาได้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์มาบอกจอยด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ สวัสดีค่ะ